Samsung Samsung นี่ก็ใช้ Samsung อยู่ตัวนี้ A11 ค้างจอขาวๆแบบนี้ จอขาวๆแบบนี้ เบื้องต้นก็กดปุ่มลดเสียง เพิ่มเสียงกด 3 ปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงเปิดค้างไว้ปึ๊บ พอเครื่องสั่นปึ๊บทีนึงก็ปล่อยมือ เงียบปิด <laughs> มาแล้ว Samsung A11 นี่ครับผม ถ้าไม่หายค่อยแกะเครื่อง ค่อยขยายผลไปเรื่อยๆ เบื้องต้นก็ลองแก้ไขดูนะ ถ้าไม่หายค่อยมา ขอบคุณครับ เผื่อมีประโยชน์สำหรับท่าน